ห้าเคสสุดหินปี หกหก สวัสดีครับหมอเจครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เขาค้อนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ชมคลิปนะครับ ห้า เคสสุดหินปี หกหก นะครับ อันดับที่ห้านะครับเป็นเคสนะครับที่เคยเสริมจมูก open มาแล้วนะครับ ปรากฏว่าปลายเนี่ยค่อนข้างยาวและงุ้มเกินไปนะครับ เคสนี้เนี่ยก็ได้มีการปรับแก้โครงสร้างครับด้วยเทคนิค open ซี่โครงตัวเอง เราก็ต้องมีการรื้อโครงสร้างใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีการปรับปลายคนไข้เนี่ยให้มันมีความเชิดนะครับมีความดีดมากขึ้นเนื่องจากว่าคนไข้เนี่ยรู้สึกว่าปลายมันงุ้มทำให้หน้าดูแก่ดูดุก็เป็นปัญหาของเขามาตลอดที่ทำให้ไม่กล้าถ่ายรูปก็เคสที่ห้านี่ก็ถือว่ายากระดับหนึ่งนะครับต่อไปครับก็เป็นเคสที่สี่นะครับเป็นเคสที่เคยทำจมูกมาแล้วนะครับแล้วก็มีปัญหานะครับถอดซิลิโคนไปเนาะแล้วก็มีปัญหาเรื่องจมูกเนี่ยมันสั้นหดรั้งแล้วก็มีรอยบุ๋มถ้าเกิดสังเกตนะครับจากรูปหน้าตรงนะครับก็จะเห็นคนไข้มีรอยบุ๋มทำให้เกิดความไม่มั่นใจเคสนี้เนี่ยมีความยากในการยืดปลายจมูกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องแก้ไขนะครับด้วยเทคนิค open อีกเหมือนกันนะครับเคสนี้ก็ต้องถือว่ายากระดับหนึ่งเนื่องจากว่าการยืดเนื้อปลายจมูกเนี่ยจากคนที่จมูกสั้นแล้วเนี่ยให้มันยาวขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะยากแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของปลายตึงเกินไปนะครับอาจจะทำให้ทะลุได้ครับเทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิค open เหมือนกันนะครับหลังทำก็จะเห็นรูปคนไข้นะครับก็มีความมั่นใจมากขึ้นปลายจมูกดูยาวขึ้นนะครับคนไข้ในตอนนี้กลับต่างประเทศไปแล้วถ่ายรูปไปออกงานได้ปกตินะครับ อันดับสามนะครับเป็นเคสจมูกสั้นหดรั้งนะครับที่มากกว่าเคสเมื่อกี้ครับนี่ก็ถือว่าเป็นเคสที่ยากมากกว่าอีกดูจากรูปหน้าตรงเนี่ยคนไข้เนี่ยมีปัญหาจมูกหดรั้งเชิดเลยนะครับหรือที่เราเรียกว่าจมูกหมูอะไรประมาณนี้นะครับก็คนไข้เนี่ยก็จะรู้สึกไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าเคยเสริมซิลิโคนมาแล้วเนี่ยเวลาเสริมนานๆแล้วมันจะมีแคปซูลหรือว่าพังผืดหดรั้งทำให้ปลายมันเชิดขึ้นได้ถ้าเกิดดูจากภาพด้านข้างจะเห็นว่ามุมระหว่างจมูกกับปากเนี่ยเปิดค่อนข้างมากนะครับสำหรับเคสนี้ก็แก้ไขไปด้วยเทคนิค Open Reconstruction ใช้กระดูกซี่โครงตัวเองนะซึ่งก็ต้องบอกว่างานที่ยากน่าจะเป็นเรื่องของการยืดเนื้อปลายจมูกเช่นกันครับเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องของการหดรั้งเนี่ยมันทำให้การยืดเนี่ยมันค่อนข้างยากครับเราก็ต้องเข้าไปเลาะพังผืดนะครับแล้วก็ตั้งฐานโครงสร้างนะด้วยกระดูกซี่โครงให้มันแข็งแรงจากนั้นก็ยืดปลายนะครับทำให้ได้หลังทำเนี่ยคนไข้ก็คิดว่าโอเคมากนะแล้วก็คนนี้เดินทางมาจากต่างประเทศเหมือนกันนะครับกลับไปเนี่ยคนไข้ก็ใช้ชีวิตได้แล้วก็มั่นใจมากขึ้นนะครับอันดับที่สองก็เป็นเคสจมูกคดแต่กำเนิดเนาะเคสนี้เนี่ยก็เพิ่งทำไปไม่นานนะน้องก็มีปัญหาเรื่องของจมูกคดนะครับแต่ว่าไม่มีปัญหาการหายใจนะทำให้เวลาถ่ายรูปเนี่ยหน้าตรงจะเห็นเลยว่าจมูกเนี่ยคดทางด้านขวาอย่างชัดเจนเนาะที่ยิ่งมุมเงยยิ่งเห็นชัดจากมุมข้างเนี่ยจะเห็นว่าจมูกลักษณะมี hump นิดๆนะครับแล้วก็จมูกงุ้มปลายตกลักษณะแบบนี้เนี่ยจะทำให้หน้าดูแข็งดูดุได้นะครับเคสนี้เนี่ยเราก็แก้ไขในเรื่องทั้งอาจจะช่วยเรื่องการหายใจด้วยครับแล้วก็เรื่องของรูปทรงรูปร่างทำให้หน้าดูหวานครับเราก็ใช้เทคนิคเป็นซี่โครงตัวเองนะครับในกลุ่มพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องของความคดหรือเบี้ยวเอียงเนี่ยก็ต้องใช้กระดูกซี่โครงที่มีความแข็งแรงในการเข้าไปดามฐานแล้วก็สร้างตัวฐานจมูกเนี่ยให้มันแข็งแรงเราก็จะได้หน้าที่ดูหวานแบบในรูปหลังทำเนี่ยนะครับ และเคสอันดับหนึ่งครับจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจากพี่เจี๊ยบของเรานะครับ ก็เป็นเคสที่ปากแหว่งเพดานโหว่มาตั้งแต่กำเนิดนะครับ เคยทำจมูกไปแล้วนะครับ ประมาณ ห้า ปีนะครับ แล้วก็มีปัญหาครับเอ่อจมูกแหว่งนะครับ จมูกเนื้อหายถูกกินเนื้อไปด้านขวานะครับแล้วฐานจมูกเอียงเป็นโรคเดิมที่เป็นปากแหว่งเพดานโหว่อยู่แล้วนะครับ จากรูปจะเห็นชัดมากครับว่าคนไข้เนี่ยมีจมูกผิดรูปค่อนข้างเยอะนะครับ เคสนี้ก็ถือว่าเป็นเคสที่ยากที่สุดนะครับในปี สองพันหกสิบหก เลยใช้เวลาผ่าไปประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงครับแต่ว่าเราต้องใช้กระดูกซี่โครงตัวเองนะเข้าไปนะปรับนะครับทำให้มันโครงสร้างมันแข็งแรงขึ้นนะคือเราต้องไปปรับโครงสร้างในโดยการบิดผนังกั้นจมูกนะมีการเจาะรูกระดูกนะครับเข้าไปนะครับ แล้วก็ต้องจัดการบริเวณเนื้อที่แหว่งเนี่ยให้มันดีขึ้นโดยการมีการปลูกถ่ายนะครับผิวหนังปลูกถ่ายเนื้อเยื่อสุดท้ายเนี่ยเรายังต้องคงนะครับให้มีความ perfect นะครับหรือว่ามี slope ที่มันสวยงาม บริเวณปลายเนี่ยก็คือผมก็จะรองด้วยตัวกระดูกอ่อน graft กระดูกอ่อนนะครับแล้วก็รองด้วยเนื้อเยื่อตัวเองนะครับสุดท้ายแล้วเคสนี้เนี่ยก็มีการนัดนะครับฉีดตัวเกล็ดเลือดตัวเองต่อนะเพื่อให้ผิวบริเวณที่มันถูกกินลึกไปในบริเวณปีกจมูกด้านขวาเนี่ยมันจะได้ฟูขึ้นมาเคสนี้ก็ต้องคอยติดตามอัปเดตกันอีกทีนะครับอาจจะประมาณ สองถึงสาม เดือนครับน่าจะสวย perfect นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงที่กำลังติดตามอาการพี่เจี๊ยบไปเรื่อยๆนะครับครับก็จบไปแล้วสำหรับ ห้า เคสสุดหินครับของจมูกนะครับก็ลองดูคลิปต่อไปครับว่าหัตถการอื่นๆที่ผมทำนะครับจะมีอะไรบ้างที่มีเคสยากแบบนี้อีกนะครับรอติดตามกันได้นะครับบ๊ายบาย